สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทำไข่เจียวแบบนุ่มๆฟูๆนะคะ ส่วนผสมก็มีไข่ไก่3ฟอง น้ำมันพืชประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ มีเกลือป่นแล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ทีนี้เราก็มาลงมือทำไข่เจียวกันเลยนะคะ เริ่มด้วยเอาไข่ไก่มาแยกไข่ขาว ไข่แดงออกจากกันแบบนี้นะคะ ค่อยๆแยกไข่ขาวไข่แดงออกจากกันทั้ง3ฟองเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาผสมส่วนของไข่แดงก่อนนะคะ เริ่มด้วยเอาเกลือป่นใส่ลงไป 3 หยิบนะคะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็เอาพริกไทยป่นมาใส่ 2-3 หยิบเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จนไข่เนียนเป็นอันใช้ได้ แล้วก็พักไว้ แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มตีไข่ขาวนะคะ วันนี้เราใช้เครื่องตีไข่ขาวนะคะ เพราะว่าไวแล้วก็ประหยัดเวลา เราก็จะตีไข่ขาวจนตั้งยอดแบบมะเร็งนะคะ ตอนนี้ก็ตีเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูว่าไข่ขาวใช้ได้หรือยัง วิธีเช็คก็คือตะแคงภาชนะขึ้น ไข่ไม่ลื่นลงแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ ทีนี้เราก็เอาไข่แดง มาเทลงบนไข่ขาวแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาตะกร้อมือ มาผสมสองส่วนนี้เข้าด้วยกัน ค่อยๆผสมนะคะ ไม่ต้องคนนานนะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็เปิดเตาใช้ไฟอ่อนนะคะ ใช้แค่เบอร์4เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวไข่จะไหม้ เอากระทะตั้งเตาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำมันพืชเทลงไปบนกระทะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆตะแคงกระทะเพื่อว่าน้ำมันจะได้ไหลทั่วกระทะ แล้วก็วางลงบนเตาแบบเดิม วิธีเช็คกระทะว่าร้อนได้ที่หรือยัง เราก็เอานิ้ว ไปแตะดูที่กระทะว่าร้อนใช้ได้หรือยัง โอเค ใช้ได้แล้ว ทีนี้เราก็เอาไข่ที่เราผสมไว้ มาเทลงบนกระทะนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้พายช่วยขยายไข่ให้ทั่วกระทะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไม้พาย ค่อยๆเกลี่ยไข่ ให้เรียบๆเสมอๆกันแบบนี้นะคะ แล้วก็รอประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็สังเกตดูที่ขอบกระทะ ไข่ก็ จะดูด้านๆแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็เอาพาย มาค่อยๆเลาะดูขอบนะคะ ว่าใช้ได้หรือยัง โอเคค่ะ สีกำลังสวย ทีนี้ เราก็เอาไม้พาย2อันนะ ค่อยๆกลับด้าน ค่อยๆกลับนะคะ ใช้2อันพับลงแบบนี้ค่ะ โอเค สีกำลังสวย ยกใส่จานพร้อมเสิร์ฟ แล้วก็ปิดเตาเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหม คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย